สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกันอีก อืม มาพบกับเครื่องกรองน้ำแร่ เครื่องกรองน้ำแร่ภาษาลาวจะบอกแบบนี้เนาะคำลือ เครื่องกรองน้ำแร่ได้ผ่านมาตรฐานตรวจสอบ อย่างเข้มงวดเนาะผ่านหลายขั้นตอนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้จะมีอย่างเครื่องหมายการค้าเนี่ยอยู่ใต้ของกล่องผู้ใดสนใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเครื่องกรองน้ำแร่คุณภาพดีเนาะจะแนะนำบ่อนที่ซื้อให้ดอกบ่แม่นข้อยจะมาให้เพราะว่า มันจะมีฮอดแปดเก้าขั้นตอนเนาะของการ กลั่นตรอง อันนี้จะมารีวิวให้คร่าวๆเนาะเพราะว่าจะบ่ได้แกะกล่องเทื่อบ่บ่ได้ใส่อันนี้หาก็เอามาฮอดแล้วก็มารีวิวให้ลูกค้าเบิ่งทางนอกมันก่อนเนาะว่า คุณภาพดีส่ำใดนะสินค้ามาจากออสเตรเลียเนาะสินค้ามาจากประเทศออสเตรเลียนำเข้าจากประเทศไทยเนาะเพิ่นจะมาใส่อันนี้จะแม่นใส่กล่องนะใส่กล่องมีเก้าเก้าขั้นตอนเพิ่นว่าซั่นใส่กล่องน้ำแร่เครื่องกลั่นตรองน้ำแร่เพื่อสุขภาพที่ดีของพวกเราเนาะหมู่เรากินน้ำใช้น้ำปัจจุบันนี้มันบ่คือน้ำแต่กี้เนาะน้ำแต่กี้จะบ่มีอากาศเป็นมลพิษน้ำจะบ่มีสารพิษเดี๋ยวนี้โอ้ยจักแม่นสารพิษมลพิษนี่หลายขนาดเนาะอยู่ทางห้วยฮ่องคลองบึงก็จะมีสารพิษจากยาฆ่าหญ้าประเภทนี้เราก็สิได้กินเข้าไปร่างกายก็จะนำเกิดพยาธิเนาะอันนี้ก็จะแม่นเครื่องกรองแร่เพิ่นจะกลั่นตรองอย่างดีที่สุดเก้าขั้นตอนมันจะไปฆ่าเชื้อจะเฮ็ดให้เชื้อมีหยังมลพิษหั้นเสื่อมแล้วก็หายไป จะเฮ็ดให้สุขภาพเราแข็งแรงอยู่เย็นกินสุขทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้องทางครอบครัวเนาะมักกินใส่ครอบครัวผู้ใดสนใจก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อสอบถามได้เด้อว่าอยากเอาน้ำไปกินก็จะปันแบ่งปันให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนะหลังจากข้อยได้แกะกล่องข้อยจะมาอัปเดตอีกเทื่อหนึ่งว่าจะมารีวิวให้เบิ่งว่าวิธีต่อกันและวิธีการนำใส่นำกินหันมา มาอัปเดตให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่งเนาะอีกเทื่อหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้จะบ่ได้แกะกล่องปานใดมาเบิ่งมาลุ้นนำกันเด้อหลังจากที่ว่าเรากินไปแล้วจะเป็นแนวใดอันนี้ขอจบเท่านี้ก่อนเนาะเพราะว่าบ่ได้แกะเทื่อเนาะขอขอบใจหลายๆที่เข้าชม